โอเค ชื่อนัทนะครับ ก็ คลิปที่จะลงในช่องนี้เนี่ยก็จะประมาณว่าเอาเรื่องที่นั่งอ่านเมื่อวาน มาสรุป แล้วก็เล่าให้ฟังแบบสั้นๆแล้วกัน ไป เริ่ม หลังสงครามโลกครั้งที่2จบครับ พอโลกกลับมาสงบสุขปุ๊บ ทุกคนก็ happy แล้วทุกคนก็กลับมาปั๊มลูกกัน เด็กเกิดใหม่ช่วงนั้นมันพุ่งกระฉูดปูดปาดเลย เราก็เลยเรียกเด็กที่เกิดยุคเนี้ยว่าเป็นเด็กยุค baby boomer พอเด็กเกิดใหม่เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประชากรเริ่มสูงขึ้น มันก็ไปกระตุ้นต่อมขี้สงสัยของนักพฤติกรรมสัตว์คนหนึ่ง นักพฤติกรรมสัตว์คนนี้ชื่อจอห์นบีคาฮูน จอห์นเนี่ยอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าประชากรในสังคมเนี่ยมันแออัดเกินไป พฤติกรรมของคนในสังคมมันจะเปลี่ยนไปไหม แล้วมันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนล่ะ คนเราจะหัวร้อนกันง่ายขึ้น หรือว่าเราจะหันมาฆ่ากันตายแค่เพราะว่าเรามองหน้าหาพ่อกันหรือเปล่า จอห์นก็เลยลองจำลองสถานการณ์ขึ้นมาด้วยการทำการทดลอง การทดลองเนี้ยมันชื่อ Universe 25 แล้วไอ้ Universe 25 เนี่ยมันคือกล่อง อันโคตรใหญ่เลย และไอ้กล่องอันโคตรใหญ่เนี่ยเอาไว้เลี้ยงหนู การทดลองไม่มีอะไรมากครับ ปล่อยหนูเข้าไปในกล่อง 8 ตัว เป็นตัวผู้ 4 ตัว แล้วก็ตัวเมีย 4 ตัว ให้ข้าวให้น้ำไม่จำกัด ปล่อยหนูมันแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็รอ ก็คือนั่งดูหนูกินขี้ปี้นอนวนไปนั่นแหละ พอประชากรมันเริ่มเยอะขึ้น หนูมันก็เริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป มันเริ่มทำอะไรกันเป็นกลุ่มมากขึ้น กินข้าวเป็นกลุ่ม เดินเล่นกันเป็นกลุ่ม นอนกันเป็นกลุ่ม เอากันเป็นกลุ่ม คือชีวิตมันโคตร happy อะ เหมือนตามหนังตามซีรีส์ทั่วไปนั่นแหละครับ ที่ว่าพอมีฉาก happy happy ขึ้นมา หลังจากนั้นจะต้องมีฉากร้ายๆเกิดขึ้น พวกหนูตัวผู้มันเริ่มแบ่งชนชั้นกันครับ ระบบชนชั้นของหนูตัวผู้เนี่ยแบ่งตามความแข็งแรง พวกที่แข็งแรงจะได้ทุกอย่างครับ ฮาเร็มส่วนตัว อาณาเขต สถานะทางสังคม ก็ขอเรียกหนูพวกนี้ว่าพวกชนชั้นบนแล้วกัน ทีนี้ลงมาชั้นล่างกันบ้าง พวกที่อ่อนแอจะเสียทุกอย่าง เสียสิทธิ์ในการผสมพันธุ์ โดนยึดอาณาเขต โดนสังคมบูลลี่ สุดท้ายหนูพวกนี้ก็ต้องออกจากกลุ่มไปใช้ชีวิตเหงาๆตัวเดียว เพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ คือเวลาพวกหนูที่โดนเตะออกจากกลุ่มเนี่ย มันก็จะเล่ร่อนออกจากอาณาเขตไปเลย move on ไปอยู่ในพื้นที่ใหม่ๆ กลุ่มใหม่ๆ แต่ด้วยความที่ Universe 25 เนี่ยเป็นโลกทั้งใบของมัน มันไม่มีที่ไหนให้มันไปแล้ว มันก็เลยได้แต่ move on ไปวงกลมอยู่ในกล่องเนี่ยแหละ ผ่านไปแค่แป๊บเดียวครับ พวกชนชั้นบนแค่ไม่กี่ตัวก็ได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างใน Universe 25 ส่วนหนูที่เหลือก็คือพวกหนูชนชั้นล่างที่เหลือแต่ตัว พอสัดส่วนประชากรมันไม่สมดุลกัน ตัวผู้แค่ไม่กี่ตัวเนี่ยมันดูแลอาณาเขตที่มันมีเยอะแยะไม่ไหว มันก็เลยหงายการ์ดความเท่าเทียมทางเพศ แล้วก็ขอให้ตัวเมียมาช่วยมันเฝ้าอาณาเขตด้วย ตัวเมียที่ต้องเลี้ยงลูกอยู่แล้วก็ต้องมาช่วยเฝ้าอาณาเขต เลี้ยงลูกไปเฝ้าอาณาเขต เลี้ยงลูกเฝ้าอาณาเขต เลี้ยงลูกเฝ้าอาณาเขต เครียด ความเครียดเนี่ย ทำให้มันโหดร้ายขึ้น แล้วพอมันโหดร้ายมันก็หันไปลงกับลูกตัวเอง หนูเกิดใหม่ส่วนใหญ่ก็เลยโดนแม่มันทำร้ายแล้วก็โดนจับกินซะหมด ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ความเครียดเนี่ยทำให้หนูตัวเมียเริ่มมีลูกยากขึ้น เริ่มไม่ยอมผสมพันธุ์ ไข่เริ่มฝ่อ อันนี้ทำให้อัตราการเกิดใน Universe 25 เริ่มจะลดลง พอผู้ชนชั้นบนกลับมามีอำนาจมากขึ้น มันก็เริ่มบ้าเลือดกันมากขึ้น การทำร้ายกันแบบไม่มีเหตุผล การข่มขืนกันไม่เลือกเพศ การฆ่ากัน หรือว่าการกินเนื้อกันเองเนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติในสังคมไปเลย พวกหนูที่อ่อนแอก็เลยเริ่มหนีออกจากกลุ่มกันมากขึ้น ผันตัวมาเป็นหนูเร่ร่อน พวกหนูที่เร่ร่อนออกจากกลุ่มเนี่ย พอนานๆทีมาเจอหน้ากัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันก็จะกัดกัน แต่พอจำนวนมันเริ่มเยอะขึ้น มันก็หันมาอยู่กันแบบสงบสงบมากขึ้น บางครั้งเราจะได้เห็นหนูพวกนี้หันมาผสมพันธุ์กันเองด้วยซ้ำ เพราะว่าตัวผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ในการผสมพันธุ์แล้ว แต่ยังมีความต้องการทางเพศอยู่เนี่ย ก็หันมาระบายใส่กันเอง พอเวลาเริ่มผ่านไป generation เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ หนูรุ่นหลังๆเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนไป หนูรุ่นลูกที่รอดจากแม่มันมาได้เนี่ยถูกเลี้ยงมาแบบสักแต่ว่าเลี้ยง โตมาในโลกที่มีแต่ความรุนแรง ความเหลื่อมล้ำ หนูพวกนี้ไม่รู้จักธรรมชาติพื้นฐานของความเป็นหนู ไม่รู้จักการเข้าสังคม ไม่สนใจการสืบพันธุ์ และก็ไม่สนใจเรื่องการมีลูก มันสนใจแค่ตัวมันแล้วก็ตัวมันเองเท่านั้น หนูพวกนี้เนี่ยจะกินกินนอนนอนแล้วก็เลียขนไปวันๆ จอห์นก็เลยเรียกหนูพวกนี้ว่า beautiful one เพราะมันมีลักษณะขนที่สลวยสวยเก๋กว่าหนูทั่วไป พอหนูรุ่นก่อนเริ่มหายไป หนูรุ่นใหม่ที่ไม่มีความเป็นหนูเอาซะเลยก็เข้ามาแทนที่ และหนูพวกนี้ไม่คิดจะสืบพันธุ์ไม่คิดจะหาคู่ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นประชากรก็แทบจะไม่เพิ่มเลย อัตราการเกิดแทบจะเป็นศูนย์ ในขณะที่อัตราการตายใน Universe 25 เนี่ยพุ่งกระฉูดปูดปาดเลย เพราะว่าสภาพสังคมที่มีแต่ความรุนแรง ท้ายที่สุดหนูใน Universe 25 ก็ค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ แล้วในที่สุดก็สูญพันธุ์ไปจนหมด ก็เป็นอันจบการทดลอง พอการทดลองนี้เผยแพร่ออกมา ทุกคนก็เป็นบ้ากันไปหมดเลย ผู้คนกลัวว่าหรือว่าเราจะซ้ำรอยกับหนูพวกนี้ไหม มันก็แอบน่าคิดนะ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างมันค่อนข้างคล้าย ๆ กัน ประชากรเราเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ในขณะที่อัตราการเกิดเราลดลงทุกปี แต่มันก็มีปัจจัยหลายอย่างที่แตกต่างกัน เราเอาคนกับหนูมาเทียบกันไม่ได้ ลักษณะการใช้ชีวิตมันต่างกัน สติปัญญามันต่างกัน ยังไงก็ตามครับ ผ่านมาเป็น 10 ปีละ แต่ไอการทดลองเนี้ยก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนอะไรสักอย่าง บางคนก็บอกว่าการทดลองเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบจำลองหายนะ ที่มนุษยชาติเราอาจจะต้องเจอก็ได้ ถึงเราอาจจะไม่เจอแบบหนูพวกนี้ก็ตาม บางคนก็บอกว่าอันนี้มันก็แค่การทรมานสัตว์ ที่ไม่ได้ตอบคำถามอะไรเลย สักอย่าง